สวัสดีครับมื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับก็จะพามาชมสวนเล็กๆครับอยู่ ข้างสระน้ำเฮานี่ครับอยู่ข้างสวนหญ้าเฮานี่ครับสวนเล็กๆที่เฮาเคยปลูกเคยนำเสนอไปแล้วครับมาชมครับว่าทุกมื้อนี้มัน ใหญ่มันงามส่ำใดล่ะครับมาติดตามชมบรรยากาศนำกันครับ นี่แหละครับสวนที่เราเคยนำเสนอไปครับสวนเล็กๆที่เราปลูกอยู่ข้างสระน้ำ รอบ สระน้ำอยู่สวนหญ้าเฮานี่นะครับมาเบิ่งตอนนี้ก็กำลัง ออกดอกออกหน่วยให้ได้กินแล้วครับบักถั่วครับนี่ครับนี่คือถั่วครับ ก็ได้ ออกหน่วยออก ให้เราได้เอาไปตำกินก็ได้ รอบหนึ่งสองรอบแล้วครับกำลัง งามเลยครับ นี่ครับบักฮุงบักฮุงเตี้ย ก็ยังบ่ใหญ่อีกเทื่อครับบักฮุงเตี้ยกับเตี้ยอยู่นี่แหละครับแต่ว่ายังบ่ออกหน่วยครับนี่เขือเทศครับ นี่คือบักเขือเทศครับ ดกหลายครับงามครับ อ่าต้นผักเมกต้นเก่าก็ยังยังอยู่ครับเนี่ยผักเมกแก่แล้วครับยังบ่ได้ตัดให้มันแตกใหม่ นี่ครับ ผักอีตูเฮาครับ สะระแหน่ผักสะแงะครับผักสะแงะก็กำลังงามครับ ข้างๆนี้มีขึ้นชายครับข้างผักสะแงะนี่ก็ขึ้นชายครับ พริกขี้หนูครับโอ้ยมะเขือเทศครับเขือเทศโอ้ยมีทุกหม่องเลยครับเขือเทศนี่เกิดดีครับ ครับพริกขี้หนูสวนเฮานี่ครับ งามเลยครับงามเลย ปลอดสาร เอาเฮ็ดบ่หลายครับปลอดสารครับบ่ได้ใส่หยังครับ ขี้งัวอย่างเดียวครับ แยมไปด้วยดอกดาวเรืองครับ นี่มะเขือก็มีได้กินอยู่ครับนี่ครับมะเขือเปราะหน่อยนี่ครับ ส่วนนี้ก็บักแข้งครับบักแข้งครับบักเขือพวงครับเอามาปลูกใหม่ก็ยังบ่ได้เป็นหน่วยครับ ส่วนนี้ก็มีขึ้นชายขึ้นชายนี่ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ ขึ้นชายมีผักบุ้งครับผักบุ้งกำลังงามเลยครับ แยมไปด้วยดาวเรืองครับดาวเรืองนี่กระจายไปทั่วเลยครับนี่ก็ต้นมันเบอรี่ครับต้นมันที่เราเอามาปลูกครับ นี่ก็ถั่วอีกครับถั่วก็ปลูกไปกระจายไป เลยครับ ส่วนฝั่งโน้นก็เป็นข่าครับ ข่าอ่อนๆ ครับก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะเบิ่งครับต้นบักกรูดที่เราปลูกไว้ก็กำลังจะงามแล้วครับนี่ครับ หาเบื้องต้นบักกูดครับนี่ต้นบักกูดครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราเคยนำเสนอไปกับมาเบิ่งนำกันครับนี่ครับ ต้นทุเรียนครับทุเรียน ต่อยอด ออกยอด ออกใบใหม่ครับกำลังงามเลยครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงหน่อยกดเล็กน้อยในเด้อครับเด้อเผื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ละครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ